เกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติไทยของเราครับคุณผู้ชมครับเกมล่าสุดทำไมถึงแบบเป๋ได้ขนาดนี้เสมอลาว1-1ในบ้านและก็เป็นแมตช์อุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์มันเสมอแบบไม่ควรจะเป็นนะครับเพราะว่าโอกาสยิงของเรานั้นมีมากถึง20 ครั้งแต่มันตรงกรอบเนี่ยดันตรงกรอบเพียงแค่7ครั้งเท่านั้นครับซึ่งจังหวะตรงกรอบมันก็ไม่ได้รุนแรงจนถึงจะเป็นประตูนะส่วนลาวครับโอกาสยิง6ครั้งตรงกรอบ2ได้มา1ประตูแล้วการครองบอลเนี่ยสถิติของเราครับมันเห็นได้ชัดเลยว่า 78-22% แต่ว่าข้อเสียกับทีมผู้เล่นชุดนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเข้าทำและก็จังหวะยิงประตูนะครับที่เราแทบจะหาจังหวะยิงไม่ได้เลยไม่มีแบบการ create การสร้างสรรค์อะไรเลยเกมที่แล้วเนี่ยเรายังพอมีจังหวะสวยหลายจังหวะครับแต่ว่าเกมนี้พอโดนปิดเกมริมเส้นปั๊บเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนั่นทำให้ผมเองก็ตั้งคำถามกับต้นคลิปนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติไทยของเรานะครับจะเป็นเรื่องของศักยภาพของผู้เล่นหรือว่าจะเป็นเรื่องของระบบการเล่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับโดยเรามาเรียงผู้เล่นตัวจริงกันก่อนครับผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยเราเนี่ยผู้รักษาประตูก็เป็นกรกฎกองหลัง4คนครับเกมนี้วันชัยลงเล่นเป็นตัวจริงก็มีพรรษาเหมวิบูลย์สุพรรณทองสงเนี่ยครับดูกองหลังของเราเป็นตัวที่เด็ดทั้งนั้นของไทยลีกเลยและก็ยังมีอีกคนนึงครับก็เป็นนิติพงษ์เสลานนท์ตรงกลางครับก็มีเสกสรรราตรียืนคู่กับวิลเลียมไวเดอร์เชอร์นะครับและก็กองหน้าแนวรุกเนี่ยมีเอกนิษฐ์ปัญญาชิชนุพงษ์โชติรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกส่วนหน้าเป้าก็เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับโดยชุดนี้ผมคิดว่าอิชิเองก็น่าจะเลือกมาเป็นอย่างดีว่าสมควรเป็นชุดหลักจริงๆนะครับเพราะมีทั้งเอกนิษฐ์ปัญญามีทั้งวิลเลียมไวเดอร์เชอร์มีทั้งธีรศักดิ์เผยพิมายขาดไปแค่สุวรรณเหมือนตาเท่านั้นครับซึ่งก็เป็นชุดที่ลงในเกมที่แล้วแต่ว่าเป็นชุดที่เปลี่ยนตัวลงไปในครึ่งหลังนะครับชุดนี้เลยโดยก่อนเริ่มเกมครับสำหรับผมนะผมเองก็คิดว่าเอ้ยมันสบายๆแน่นอนทีมชาติไทยเราไม่น่ามีปัญหาอะไรกับการเจอกับทีมชาติลาวนะครับเพราะเจอกันเกมล่าสุดเนี่ยเราชนะมาถึง6-0แต่ว่า2เกมหลังสุดเราชนะได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นเจอกับลาวถือว่าลาวเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมาของเรานะซึ่งเขาไม่ได้แบบโดดเด่นเก่งอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าพอเราเตะกับเขาแล้วเหมือนเราจะติดประมาทไปด้วยมันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาบางครั้งเสมอบางครั้งก็แพ้ไปเลยนะครับยิ่งย้อนไป10ปีก่อนเนี่ยแพ้ลาวก็มีเสมอลาวก็มีนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเราเอาล่ะเรามาพูดถึงเกมนี้กันเลยครับในครึ่งแรกต้องยอมรับจริงๆว่าโค้ชอิชิเนี่ยจะเน้นให้ผู้เล่นแต่ละคนเซตบอลกันเร็วมากขึ้นครับคือเรื่อง speed บอลเร็วกว่าเกมที่แล้วเกมเจอกับเลบานอนเราก็มีเฉื่อยอยู่บ้างครับแต่ว่าเกมนี้โดยเฉพาะในพื้นที่เกมรุกเนี่ยเราจะเล่น speed กันเร็วมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะให้กองหลังลาวตามไม่ทันครับแต่ว่าลาวเขาก็แก้เกมมานะเขาปิดพื้นที่ริมเส้นเราหมดเลยครับการดวล 1-1 ริมเส้นไม่เจอเลยดวล 2-1 ตลอดสำหรับริมเส้นของเราทางลุ่งรัฐเอ่ยที่แทบจะเลี้ยงไม่ผ่านแบ็กซ้ายแบ็กขวาของลาวเลยนะครับหรือว่าจะเป็นอนันต์ยอดสังวานเนี่ยนานๆที่จะผ่านเหมือนกันนะครับพอโดนตันโดนชน โอ้โหรูปร่างก็ไม่เสียเปรียบได้เปรียบกันเลยเท่ากันด้วยซ้ำซึ่งรูปเกมก็เป็นอย่างที่คาดเอาไว้ครับเริ่มเกมมาก็เป็นไทยเราขึงเกมรุกใส่เราอยู่ฝั่งเดียวครับโดยเฉพาะการเซตบอลเนี่ยโอ้โหหน้ากรอบเราก็ยังพยายามเข้าทำอยู่ครับแต่สิ่งที่ไม่มีเลยในครึ่งแรกที่ผมเห็นนะทั้งเกมเลยก็คือความหลากหลายในการเล่นซึ่งความหลากหลายแทบจะไม่มีส่วนใหญ่จะเน้นริมเส้นครับแล้วลาวเองเขาก็เหมือนแบบจับจังหวะได้แก้เกมได้ว่าเราเอ้ยบอลมาจังหวะนี้เราจะไปริมเส้นเราจะชิ่งกัน 1-2 เขาดูเราออกนะครับว่าเราเล่นยังไงซึ่งพอดูเราออกปั๊บเนี่ยตัวผู้เล่นของเราไม่มีตัวสร้างสรรค์เกมเลยแม้แต่คนเดียวถึงแม้ว่าจะพึ่งวรชิตเนี่ยวรชิตก็ไม่ใช่ผู้เล่นที่แนวสร้างสรรค์เกมอยู่แล้วนะครับจะเป็นแนวผู้เล่นจ่ายบอลส่วนวิลเลอร์เวเดอร์เชอร์ครับก็เป็นผู้เล่น box to box ไม่ใช่ตัวผู้เล่นที่จ่ายบอลอีกไม่มีเลยนะครับมีแค่เอกนิษฐ์ปัญญาคนเดียวที่พอจะเลี้ยงกินตัวได้ในครึ่งแรกไปกับบอลได้ดีเล่นกับวันชัยได้ถือว่าเข้าขากันนะครับแต่พอบอลมันไปถึงพื้นที่สุดท้ายปั๊บเนี่ยมันจะเปิดเข้ามาไม่ได้เลยเพราะโดนประกบโดนสกัดไว้หมดเกมริมเส้นของเราวันนี้ก็พยายามสร้างโอกาสนะครับโดยเฉพาะฝั่งของเอกนิษฐ์นี่แหละที่สร้างโอกาสได้ดีมากๆในครึ่งแรกแต่ก็ยังเจาะเกมรับลาวไม่ได้นะครับเพราะว่าลาวเองเขาแพ็คมาประมาณ9คนทิ้งหน้าไว้คนเดียวนั่นก็ทำให้เกมรุกของเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะเลือกเล่นจังหวะเดียวนะครับก็ยังโดนแบบตัดอยู่ตลอดเพราะว่าโดนเข้า2คน3คนนะครับริมเส้นเนี่ยหนักเลยครับแทบจะไม่ผ่านเลยนะเลี้ยงอีกตัว1-1เราไม่ผ่านเพราะว่าเขาเนี่ยเข้าคนซ้อนคนเหมือนเกมนี้เราจะเน้นเล่นจังหวะเดียวเล่นจังหวะน้อยไปหน่อยจริงๆมันก็เป็นเรื่องดีนะครับที่เราปล่อยการเซตบอลให้โฟล์แบบนี้แต่มันก็ต้องมีผู้เล่นคนหนึ่งที่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้อย่างชุดใหญ่ของเราเนี่ยก็ยังมีชนาธิปก็ยังมีวีระเทพที่พอจะจ่ายบอลได้ที่พอจะบิวอัพเกมในตรงกลางได้แต่นี่ไม่มีเลยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เราขาดในครึ่งแรกและก็ครึ่งหลังกับตัวสร้างสรรค์เกมและอีกจุดหนึ่งก็คือจังหวะสุดท้ายของเราแทบจะไม่ได้บอลบอลไปไม่ถึงครับแต่ว่าพอไปถึงก็ยังไม่แน่นอนเท่าไหร่ส่วนเกมรับเนี่ยถามว่าเราเล่นดีไหมก็ยังเล่นดีนะครับยังปิดพื้นที่ได้ดีอยู่และลาวเองเกมรุกของเขาก็ถือว่าจี๊ดจ๊าดเอาเรื่องนะพยายามจะแตะวิ่งแข่งอยู่ตลอดนะครับสำหรับเกมรุกลาวแต่ว่าก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเราเองก็บอลไปไม่ถึงหน้าสักทีมีอยู่จังหวะหนึ่งครับก่อนจะจบครึ่งแรกเนี่ยเราได้โอกาสเปิดจับริมเส้นฝั่งขวานะครับให้กับเอกนิษฐ์ปัญญาชาร์จแต่ว่าจังหวะนั้นบอลมันไม่ตรงกรอบถือว่าเป็นจังหวะที่ได้ลุ้นประตูมากที่สุดแล้วในครึ่งแรกแต่เราทำไม่ได้เองนะครับในครึ่งแรกก็จบลงที่เสมอกัน0-0หน้าเป้าอย่างธีรศักดิ์เนี่ยแทบจะไม่ได้บอลจริงๆส่วนในครึ่งหลังครับครึ่งหลังเนี่ยเราก็พยายามบิวอัพเกมขึ้นมาโดยมีการสร้างมิติเกมรุกที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้นโดยพยายามโหมบุกใส่เราอย่างหนักนะครับจนก็มาได้ประตูปลดล็อกในช่วง60 นาทีของครึ่งหลังครับจากเสกสรรราตรีที่จังหวะนั้นเราเนี่ยจ่ายบอลหลุดไปได้โอกาสหลุดแบบนี้เราน้อยมากๆนะครับแล้วเสกสรรเนี่ยก็หลุดแล้วก็ยิงสวนผู้รักษาประตูลาวที่ถ่วงเวลาเยอะเหลือเกินขึ้นนำ 1-0 ตั้งแต่นาทีที่60ของเกมนะครับตอนนั้นเนี่ยผมเองนะคิดว่า มันน่าจะไม่ใช่เรื่องยากแล้วครับครึ่งแรกเนี่ยอาจจะไม่โดดเด่นแต่ขอเอาตัวรอดก่อนเถอะขอให้ชนะก่อนซึ่งการนำ 1-0 เนี่ยแน่นอนแหละลาวเขาก็น่าจะต้องปรับการเล่นอยู่แล้วครับน่าจะเพิ่มเกมรุกมากยิ่งขึ้นส่วนเราเองครับก็น่าจะอาศัยจังหวะแบบนี้โต้กลับได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะผู้เล่นแต่ละคนก็มีความเร็วทั้งลุงรัฐเอยเอกนิตเอยเนี่ยมีความเร็วทางนั้นเลยแต่มันไม่เป็นแบบนั้นนะสิครับโอ้โหพอเล่นไปเล่นมาเหมือนเราเนี่ยติดประมาทนะบุกเพลินเกินไปบุกแบบไม่คิดว่าจะเสียเลยครับแล้วเป็นลาวที่ตัดบอลได้โต้กลับขึ้นมาทันทีครับมีอยู่2คนแต่ว่าบอลยาวจังหวะนั้นเป็นบอลดักเก็บจังหวะ2ครับและก็เป็นบุญพระจันทร์บุญคงที่ยิงสุดสวยใส่ไทยเราเลยครับวอลเล่แบบโอ้โหตรงหัวกะโหลกแล้วยิงแบบไม่จับเลยครับทำให้ตีเสมอเรา1-1 ยิงลูกไฟของแท้จริงๆครับอันนี้ต้องชื่นชมเขาก่อนนะเขายิงแบบมีคลาสมากๆสำหรับลูกนี้ซึ่งเรื่องหลังครับเราก็พยายามเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะส่งทั้งสมนัสเหมือนตาลงมาวรชิตลงมาอัครพงษ์ลงมาอนันต์ยอดสังวานลงมาพีรดลฉ่ำรัศมีลงมาครับแล้วก็ทิตาธรอักษรศิลป์ลงมาคือเอาตัวหนักๆตัวเจ๋งๆมาเพื่อเอาประตูขึ้นนำ 2-1 ให้ได้แต่เรากลับกลายเป็นว่าพอเล่นไปแล้วเนี่ยระบบมันเริ่มที่จะไม่เข้าใจกันครับเซตบอลได้แต่เข้าทำจังหวะพื้นที่สุดท้ายไม่ได้โดยเฉพาะตรงกลางเราแทบจะไม่เจาะเลยครับไม่มีใครกล้าพลิกบอลตรงกลางเลยต้องบอกแบบนี้ก่อนครับถ้าเกิดชนาธิปอยู่นะชนาธิปจะเป็นตัวพยายามพลิกบอลตลอดครับคือการพลิกบอลเนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาชนะตรงกลางได้มันจะมีพื้นที่ซ้ายขวาให้เล่นเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเหมือนเขาหลุดตำแหน่งตรงนี้ไปแล้วแล้วมันจะเล่นได้ทั้ง3โอกาสเลยทั้งริมเส้นทั้งตรงกลางเนี่ยเราจะทำได้แต่พอเราไม่มีใครพลิกบอลตรงกลางปั๊บโอ้โหบิวอัพไม่ได้แบบนี้มันก็ต้องออกริมเส้นอย่างเดียวซึ่งริมเส้นเนี่ยเกมรับของเราก็ดักอยู่เลยครับมาเถอะมาเถอะขนาดลุงรัฐที่ว่าเจ๋งๆเร็วๆในไทยลีกเนี่ยพอเจอเกมรับลาว2คน3คนไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับคือเลี้ยงกินตัว 1-1 เนี่ยครึ่งหลังแทบจะไม่ผ่านเลยทุกคนเลยครับผู้เล่นของเรานอกจากอนันต์ยอดสังวานที่พอจะจี๊ดจ๊าดขึ้นมาหน่อยนะครับเลี้ยงกินตัวผ่านได้แต่ผ่านไป1คนเนี่ยก็เหมือนโดนตันโดนสกัดอยู่ตลอดต้องชื่นชมอย่างหนึ่งสำหรับผู้เล่นลาวเกมรับวันนี้เขามีความฟิตที่ดีมากๆครับกล้าที่จะชนกับเรากล้าที่จะเข้าบอลหนักกับเราชนไปชนมากลายเป็นว่าไทยของเราเนี่ยดูอ่อนกว่าด้วยซ้ำกับเรื่องของสรีระร่างกายนะครับคือถ้าได้มองดูในเกมครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นแบบเดิมเลยครับเจาะริมเส้นพอเจาะริมเส้นไม่ได้เนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันคือเจาะพยายามเจาะซ้ายเจาะขวาอยู่ตลอดเข้าใจนะครับว่าตรงกลางเนี่ยมันแน่นมากๆการมีวรชิตที่อยู่ในสนามคู่กับวิลเลียมไวเดอร์เชอร์คู่กับพีรดลฉ่ำรัศมีเนี่ยแต่ละคนต้องคิดดูก่อนนะครับว่าไม่มีผู้เล่นคนไหนที่พอจะสร้างสรรค์โอกาสสร้างเกมให้เราเลยมันก็เลยทำให้รูปแบบเกมของเราเนี่ยมันเป็นแบบเดิมไม่ไปไหนจริงๆนะครับเจาะเกมรับเราก็ยากแล้วลาวเองโอ้โหทวงเวลาแบบสุดจริงๆโดยเฉพาะผู้รักษาประตูครับไซสวาด สุวรรณโชคนะครับถ่วงเวลาเยอะมากๆ AR เนี่ยแกนอนอย่างเดียวครับคือนอนถ่วงเวลาประมาณ 5-6 ครั้งอ่ะจนโดนใบเหลืองนะครับหลังจากได้ประตูตีเสมอเราเนี่ยตะคริวขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแบบไม่หยุดไม่หย่อนขึ้นทุกคนผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะขึ้นเยอะมากที่สุดแล้วนะครับโดยถ่วงเวลาเนี่ยจนถึงขั้นผู้ตัดสินเนี่ยทดเวลาถึง9นาทีนะครับแต่ว่าเราก็ยังเจาะไม่ได้ซึ่งในช่วงทดเวลาเนี่ยก็มีโอกาสยิงก็มีโอกาสขึ้นนะครับลูกโด่งลาวเหมือนจะรับมือได้ยากแต่เราก็ยังไม่เล่นเท่าไหร่นะครับและก็ยังไม่ชัวร์อย่างพรรษาเนี่ยมีโอกาสโมงสุพรรณมีโอกาสโมงหรือว่าทิตาธรเนี่ยจังหวะสุดท้ายก่อนหมดเวลาก็มีโอกาสโมงแต่มันก็ยังไม่คมพอจริงๆนะครับและผลสุดท้ายก็จบที่เสมอกัน1-1 ซึ่งลาวเองเขาก็ได้คะแนนฟีฟ่าบวกเพิ่มถึง2คะแนนนะครับแล้วการเสมอแบบนี้แน่นอนมันเป็นผลเสียของเราอยู่แล้วครับทั้งเรื่องของศักดิ์ศรีในอาเซียนที่อยู่ดีๆชุดนี้ของเราไปเสมอลาวซะงั้นนะครับจากที่คิดว่าจะชนะแบบสบายๆ 2-0 3-0 แต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นว่าช็อกอาเซียนแบบนี้ครับเสมอลาวได้ 1-1 ถ้าเกิดให้ผมพูดถึงภาพรวมที่ผมดูทั้งเกมเลยนะครับผมคิดว่าระบบการเล่นวิธีการเล่นเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ว่าแตกต่างไปจากเดิมมากเหมือนเดิมเลยครับเน้นริมเส้นเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าที่เป็นแบบนี้ก็คือศักยภาพของผู้เล่นอันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะว่าผู้เล่นแต่ละคนบางคนเนี่ยก็เพิ่งเดบิวต์กับทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกแล้วบางคนเนี่ยยังจ่ายบอลขาดเกินๆอยู่นะครับแต่สิ่งที่ผมงงก็คือผู้เล่นที่เคยเล่นอยู่แล้วทำไมถึงไม่กล้าเลี้ยงกินตัวจี้กินตัวในจังหวะริมเส้นนะครับอันนี้ไม่เข้าใจนะแต่ก็ไม่ได้ติติงผู้เล่นแต่อย่างใดครับบางจังหวะเนี่ยเข้าใจว่ามันเลี้ยงไม่ผ่านแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจกันผู้เล่นนะครับเพราะว่าพอเราเจอสถานการณ์ดวล 1-1 ปั๊บเนี่ยเพื่อนจะไม่ค่อยเข้ามาช่วยไม่ค่อยมาวิ่งฉีกตัวประกบเท่าไหร่นะครับจะปล่อยดวล 1-1 แล้วมันไม่ใช่ดวล 1-1 สักทีมันจะดวล 2-1 3-1 อยู่ตลอดก็เลยทำให้เราต้องโดนบีบแล้วก็จ่ายคืนหลังนะครับทำอะไรไม่ได้ซึ่งก็แน่นอนแหละการซ้อมกันเพียงแค่3วันมันจะไปปรับไปเพิ่มอะไรไม่ได้ลูกสูตรเราแทบจะไม่มีให้เห็นเลยไม่เหมือนกับเจอเลบานอนนะครับที่เรามีลูกสูตรจิ้ง 1-2 เกมนี้ก็พยายามจะใช้แต่เหมือนลาวเขาก็ปิดเกมรับวางโซนแนวรับปิดพื้นที่ได้เป็นอย่างดีสุดท้ายก็อย่างที่เห็นเลยครับเกมนี้มันไม่ได้เป็นที่ระบบแต่ว่าเป็นเรื่องของศักยภาพของผู้เล่นที่ไม่มีตัวประคองเกมนะครับเราใช้เจแปนเวแต่ว่าเจแปนเวเนี่ยเขาจะรู้วิธีการเล่นว่าพอจังหวะนี้มันตันเขาจะเคลื่อนที่ยังไงเขาจะวิ่งไปช่วย support เพื่อนยังไงแต่ของเรายังไม่มีให้เห็นเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นการลองทีมจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็เบาๆหน่อยกับทีมชาติไทยของเรานะครับอย่าลืมว่าเราซ้อมไปแค่3วันเท่านั้นนะครับลงรายละเอียดอะไรลึกไม่ได้เลยนอกจากวางระบบการเล่นวางผังตัวผู้เล่นเพียงแค่นั้นซึ่งการอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้ผมก็คิดว่าโค้ชอิชิเองครับน่าจะเห็นอะไรบางอย่างและก็น่าจะเห็นข้อบกพร่องของทีมชาติไทยชุดที่2ของเราเป็นอย่างมากโดยเฉพาะแมตช์เสมอกับลาวเนี่ยเชื่อว่าแฟนชาวไทยหลายคนก็ยังรับไม่ได้แต่ถึงอย่างไรครับเราก็ต้องส่งแรงใจเชียร์ให้กับทีมชาติไทยเราเหมือนเดิมมีโปรแกรมที่หนักหนาสาหัสรออยู่ก็คือการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนที่เวียดนาม รอที่จะทวงบัลลังก์แชมป์จากเรา ยังไงก็รอชมรอตามกันได้เลยนะครับ และในส่วนของคลิปนี้ครับผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการพูดคุยสรุปหลังเกมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่กับคุยหลังเกมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย